สวัสดีครับท่านผู้ชมเราก็จะมาเล่นน้ำกันหาปลาจับปลาด้วยมือเปล่านะครับ เราก็จะมาจับปลาด้วยมือเปล่านะครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมไปดูกัน จับปลา จับปลาในที่แห่งนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ งมปลาด้วยมือเปล่า ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เฮ้ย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 นี่ ที่แอบรุ่งเลยแหละ เพื่อนแอบรุ่งได้ โอ้ยไม่มีสักตัวเลยครับท่านผู้ชม
เรื่องการเพื่อนบรุ่งเรื่องอะไรบ้างเนาะ
ดูรุ่ง พอได้พอได้ ดูรุ่งที่กี่เลยตัวอยากจะเชื่ออะไร
เออ เดินดีๆแล้ว
ดูรุ่ง
อับลุงอับลุงอับลุง
บ้านเฮงทอดนั่นน่ะเฮงหน้านี่ ดูรุ่งจ้า ดูนะครับท่านผู้ชมเราจะมางมปลาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับเราจะมามุดปลาในถ้ำตรงนี้
ได้
หาจับปลาด้วยมือเปล่า ท่านผู้ชมดู
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
ปลามันโดนมืออยู่แล้วเราจะจำได้ น้ำก็แรงมากท่านผู้ชม พอได้พอได้ สู้เด้อแต่
ว้าว Amazing,
มาครับท่านผู้ชมเราก็ต้อง ดูที่ตรงนี้ต่อครับท่านผู้ชมตรงนั้นมันไม่มีนะครับท่านผู้ชม ตกหลุมครับ
สไลด์สไลด์สไลด์
แบบนี้ บ้านนี้
มันลื่นเฉย
ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องสดใสกันตรงนี้ มามา ระวังลื่นนะ เอาท่านผู้ชมเราจะไปงมตรงนั้นต่อครับลงมานี่ ท่านผู้ชม เออเนี่ย เราจะลงตรงนี้ครับท่านผู้ชม น้ำแรงมาก เราก็จะลากันแค่นี้นะครับท่านผู้ชมจับไม่ได้สักตัวเลย ปลามันหมดแล้วครับไม่รู้ปลาไปไหนหมด ผมก็จะขอฝากคลิปนี้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม